สวัสดีครับสำหรับมาตรการช่วยเหลือนะครับเกี่ยวกับทางด้านโควิดที่ทางรัฐบาลจัดสรรมาให้นะครับนอกจากมีการคืนเงินค่าประกันไฟฟ้านะครับยังมีการคืนเงินค่าประกันประปาด้วยนะครับทีนี้เนี่ยขั้นตอนการลงทะเบียนและวันที่สามารถที่จะลงทะเบียนการคืนเงินประกันประปาได้เนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันเลยครับ สำหรับคุณสมบัตินะครับผมสำหรับการคืนเงินประกันประปานะครับก็คือต้องเป็นผู้ใช้น้ำประเภทที่1นะครับประเภทที่1ก็คือเป็นบ้านพักอาศัยนั่นเองนะครับโดยจะเริ่มคืนตั้งแต่เดือนพฤษภาคม 2563 เป็นต้นไปนะครับ ทีนี้เนี่ยช่องทางการลงทะเบียนเนี่ยจะมีทั้งหมด3ช่องทางนะครับก็คือ1ก็คือผ่านทางเว็บไซต์นะครับ www.pwa.co.th นะครับหรือว่า2ผ่านทางแอปพลิเคชันนะครับ PWA 1662 นะครับอันนี้เนี่ยก็มีทั้งระบบ iOS แล้วก็ Android นะครับหรือว่าผ่านทาง LINE Official นะครับ LINE @PWA นะครับ RHAILAND นะครับก็คือผ่าน3ช่องทางนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณไม่ต้องเดินทางไปลงทะเบียนด้วยตนเองนะครับผ่าน3ช่องทางนี้ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์แอปพลิเคชันหรือว่าทาง LINE Official นะครับแต่ว่าถ้าให้แนะนำนะครับผมก็คือแนะนำผ่านทางเว็บไซต์กับผ่านทางแอปพลิเคชันนะครับ ทีนี้เนี่ยข้อมูลเนี่ยต้องการอะไรบ้างนะครับ ข้อมูลแล้วก็ขั้นตอนนะครับ1ก็คือถ้าเกิด ต้องบอกตรงนะครับว่าอันนี้เนี่ยสามารถที่จะลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันที่15เมษายนเป็นต้นไปนะครับตอนนี้เนี่ยเขายังไม่เปิดระบบให้ลงทะเบียนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรอวันที่15ก่อนนะครับขั้นตอนคร่าวๆนะครับ1ก็คือกรอกข้อมูลผู้ใช้น้ำนะครับซึ่งจะประกอบไปด้วยชื่อนามสกุลนะครับหมายเลขผู้ใช้น้ำนะครับหมายเลขผู้ใช้น้ำเนี่ยสามารถตรวจสอบจากตัวใบเสร็จได้นะครับผมแล้วก็หมายเลขบัตรประชาชนนะครับ2ก็คือทำตามขั้นตอนให้ครบถ้วนนะครับซึ่งขั้นตอนตรงนี้เนี่ยผมเข้าใจว่าน่าจะประกอบไปด้วยการใส่หมายเลขพร้อมเพย์หรือว่าหมายเลขบัญชีนะครับหรือว่าจะรับเงินคืนผ่านทางเคาน์เตอร์เซอร์วิสก็ได้นะครับตรงนี้หรือว่าอาจจะใส่หมายเลขโทรศัพท์นะครับอันนี้เนี่ยใส่หมายเลขโทรศัพท์เพื่อให้ทางการประปาเนี่ยติดต่อกลับในกรณีที่มีปัญหานะครับผมก็คือหลังจากลงทะเบียนครบถ้วนแล้วเนี่ยก็คือ ให้รอ SMS ตอบกลับเพื่อแจ้งผลนะครับข้อ4ก็คือ เมื่อลงทะเบียนแจ้งผลว่าเอ้ยคุณได้ผลได้ลงทะเบียนผ่านแล้วเนี่ยก็คือรอรับเงินตามช่องทางที่ระบุได้เลยนะครับตรงนี้ ก็ กำหนดวันคร่าวๆนะครับผมก็คือวันที่15เมษายน 2563นะครับก็คือสามารถที่จะลงทะเบียนได้นะครับก็คือผู้ใช้น้ำของกปภ.นะครับสามารถลงทะเบียนตรวจสอบสิทธิ์และขอเงินคืนประกันได้ผ่าน3ช่องทางนะครับอย่างที่ผมบอกคือ1ก็คือ แอปพลิเคชัน หรือว่า LINE แอดหรือว่าผ่านทางเว็บไซต์นะครับผมนะซึ่งจะคืนเงินนะครับทางกปภ.เนี่ยจะคืนเงินตั้งแต่วันที่ 5 พฤษภาคม 2563 เป็นต้นไปนะครับโดยจะคืนผ่าน 3 ช่องทางนะครับอย่างที่บอกก็คือคุณเนี่ยต้องใส่บัญชีพร้อมเพย์ผ่านบัญชีธนาคารแล้วก็ผ่านเคาน์เตอร์เซอร์วิสตรงนี้เนี่ยเขายังไม่ได้บอกนะครับว่าสามารถที่จะผ่านบัญชีธนาคารได้ทุกธนาคารหรือเปล่าแต่ผมเข้าใจว่าระบบน่าจะผ่านได้ทุกธนาคารนะครับตรงนี้ 3 ก็คือในกรณีที่ตรวจสอบสิทธิ์ไม่ผ่านนะครับเขาบอกว่าในกรณีผู้ใช้น้ำมีปัญหาจากการตรวจสอบสิทธิ์การคืนเงินประกันการใช้น้ำประปานะครับโปรดรอการติดต่อกลับจากกปภ.นะครับอันนี้เนี่ยก็คือโปรดรอการติดต่อกลับนะครับ จากกปภ.สาขาที่ลูกค้าใช้บริการนะครับเพราะบอกว่างดเดินทางไปยังกปภ.สาขาเพื่อป้องกันความเสี่ยงจากการติดเชื้อโควิดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ให้รอการติดต่อนะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าใครลงทะเบียนแล้วคิดว่าวันหลังวันที่ 5 แล้วยังไม่ทราบผลยังไงนะครับผมเข้าใจว่า น่าจะสอบถามไปทาง call center ได้นะครับแต่ว่ายังไงเนี่ยก็รอกันหน่อยนะครับตรงนี้ยังไงก็กด Subscribe ไว้นะครับผมถ้าเกิดมีอะไรอัปเดตเนี่ยผมจะอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับโอเคยังไงก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ